สวัสดีครับ ผมช่างโอจากบริษัท Icon Roof นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูโครงโรงรถนะครับ เป็นแผ่น Shinkolite ที่เศรษฐศิริแจ้งวัฒนะสองนะครับ อันนี้จะเป็น Shinkolite ระยะยื่นสามเมตรนะครับ ก็ ความกว้างนี่ก็อยู่ประมาณสิบเมตรกว่านะครับ ยื่นสามเมตร เราจะลงเข็ม micropile นะครับ ไอ สิบแปด ไว้สามจุดนะครับ มีเสาสามเสานะครับ เสาจะมีเฉพาะตั้งไว้ด้านหน้านะครับ ก็คือ อยากให้ดูโปร่งนะครับ ลูกค้าอยากให้ดูโปร่ง แล้วก็มีการตกแต่งระหว่างเสากับตัวบ้านเป็นพวกระแนงอลูมิเนียมลายไม้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะก็ทำให้ให้ตัวบ้านดูโปร่งดูโล่งดีนะครับ ตัวนี้ความพิเศษของโครงนี้ก็จะเป็น slope เข้าไปในตัวบ้านนะครับ ปกติแล้วจะทำหลังคา slope ไปทางหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือ slope เข้าในตัวบ้านแล้วก็ เพิ่มรางน้ำสแตนเลสนะครับ เข้าไปแล้วก็มีทางลงสองจุดนะครับ วันนี้เราก็กำลัง ให้ช่าง test น้ำก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อกี้นะครับ ว่ามีจุดรั่วซึมหรือเปล่านะครับ โครงสร้างนะครับก็จะเป็นตัวเสาที่จะเป็น ไซส์แปดคูณสี่นิ้วนะครับ ก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ส่วนพวกจันทัน ก็จะเป็นหกคูณสองนะครับ แปลเป็นสองคูณหนึ่งนะครับ เพราะว่าระยะยื่นจากเสานี่จะเยอะก็เลยต้องใช้เหล็กใหญ่หน่อยนะครับ ส่วนตอม่อเราก็จะลง J J โบ สิบหก มิลนะฮะ สิบหก มิลไว้นะครับ ก็ได้มาตรฐานเลยครับตรงนี้